คุณเชื่อเรื่องราวเหนือธรรมชาติไหม บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความเงียบงัน เรื่องเล่าที่จะทำให้คุณต้องทบทวนทุกสิ่งที่คุณเคยรู้ เรื่องราวของทะเลทรายที่ไม่ได้มีแค่ทราย และเรื่องราวของผู้พันสมศักดิ์ ชายผู้ซึ่งตัดสินใจหยุดการฝึกซ้อมของกองทัพ เพราะเห็นบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่ บางอย่างที่กำลังหลับไหลอยู่ใต้ผืนทราย และกำลังจะตื่นขึ้นมา นี่คือเรื่องราวที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน เรื่องราวที่จะทำให้คุณไม่กล้ามองทะเลทรายด้วยสายตาแบบเดิมอีกต่อไป ท่ามกลางความร้อนระอุของทะเลทรายโคราช เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นไปทั่วบริเวณ ฝุ่นคละคลุ้งปกคลุมทุกอย่าง กองกำลังทหารราบเคลื่อนพลอย่างรวดเร็ว รถถังคันแล้วคันเล่าแล่นไปตามทางลูกรัง ผู้พันสมศักดิ์กำหมัดแน่นบนรถฮัมวี ดวงตาของเขากวาดมองไปข้างหน้า จู่ๆสัญญาณมือก็ถูกส่งมาจากหัวขบวน รถทุกคันหยุดชะงัก ความเงียบเข้าแทนที่ความวุ่นวาย มีเพียงเสียงลมพัดหวิวๆ ผู้พันสมศักดิ์เปิดประตูรถลงมา ความร้อนตีเข้าที่ใบหน้าทันที เขาเดินไปข้างหน้าอย่างหงุดหงิด เกิดอะไรขึ้น เขากระซิบถามลูกน้อง สายตาของเขาจับจ้องไปที่บางสิ่ง กลางทางฝึกซ้อม มีศาลพระภูมิเล็กๆตั้งอยู่ มีชายชราในผ้ากสาวพัสนั่งสมาธิอยู่ข้างๆ ชายคนนั้นคือพระภิกษุรูปหนึ่ง ผู้พันสมศักดิ์ขมวดคิ้วแน่น เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ พระรูปนั้นลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาของท่านเป็นสีขาวขุ่น ท่านยกมือขึ้นชี้ไปที่พื้นดินเบื้องหน้า แล้วท่านก็ยิ้มให้ผู้พันสมศักดิ์ เป็นรอยยิ้มที่ทำให้ผู้พันรู้สึกหนาวไปทั้งตัว ท่านกระซิบด้วยเสียงแหบพร่า อย่าไปทางนั้น ทันใดนั้นพื้นดินก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ทรายเริ่มไหลลงไปในหลุมขนาดใหญ่ หลุมที่เพิ่งเปิดขึ้นมาตรงหน้าพวกเขา ผู้พันสมศักดิ์ถอยหลังอย่างรวดเร็ว เขาหันไปมองพระภิกษุอีกครั้ง แต่พระรูปนั้นหายไปแล้ว มีเพียงศาลพระภูมิเล็กๆที่ยังคงตั้งอยู่ เสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้นในความเงียบ เสียงของพลทหารนายหนึ่งขาดหายไปกลางคัน ทุกคนรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ ผู้พันสมศักดิ์สั่งการด้วยเสียงสั่นเครือ กลับรถ แต่ทรายก็เริ่มไหลเร็วขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนมีชีวิต และมันกำลังเคลื่อนที่เข้าหาพวกเขา ทรายเริ่มกลายเป็นคลื่น มันกระเพื่อมเหมือนผิวน้ำ ก่อตัวเป็นวงกลมล้อมรอบกองทัพรถถัง เสียงครืนครืนดังมาจากใต้พื้นดิน ไม่ใช่เสียงเครื่องจักรแต่เป็นเสียงที่ฟังดูเก่าแก่และน่าขนลุก ผู้พันสมศักดิ์รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ เขามองไปยังทิศทางที่พระภิกษุเคยนั่งอยู่ ตอนนี้มีเพียงความว่างเปล่า เหมือนกับว่าชายชราผู้นั้นไม่เคยมีตัวตน รถถังคันแรกที่อยู่หัวขบวนเริ่มจมลงไปในทราย ช้าๆแต่แน่นอน เสียงโวยวายของทหารดังขึ้นจากวิทยุ ช่วยด้วยครับผู้พันรถผมกำลังจม ผู้พันสมศักดิ์ตะโกนใส่ไม่ด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ทุกคนออกจากรถเดี๋ยวนี้ออกมา แต่ทรายเคลื่อนที่เร็วกว่าที่พวกเขาคิด มันพุ่งขึ้นมาเป็นกำแพงล้อมรอบทุกคัน ทหารหลายนายกระโดดออกมาได้ทัน แต่บางนายก็ถูกดูดกลืนลงไปพร้อมกับรถ ความตื่นตระหนกแผ่ซ่านไปทั่ว ทหารที่รอดชีวิตเริ่มวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่ทรายนั้นกว้างใหญ่เกินกว่าจะหนีพ้น มันกระเพื่อมเข้าหาพวกเขาเหมือนสัตว์ร้ายที่หิวโหย ผู้พันสมศักดิ์วิ่งไปที่เนินทรายใกล้ๆเขาหันกลับไปมองความโกลาหลที่เกิดขึ้น รถถังหลายคันจมหายไปในพริบตา เหมือนของเล่นที่ถูกทิ้งในกองทราย ความรู้สึกผิดเข้าเกาะกุมหัวใจเขา นี่เป็นความผิดของเขาเอง เขาไม่เชื่อคำเตือนของพระภิกษุ แล้วเขาก็สังเกตเห็นบางอย่าง ทรายที่จมรถถังและทหารไปนั้น ไม่ได้แค่ดูดกลืน แต่มันกำลังเคลื่อนที่อย่างมีทิศทาง มันรวมตัวกันเป็นรูปทรงขนาดใหญ่ ค่อยๆก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายพีระมิดที่ผิดธรรมชาติ ผู้พันสมศักดิ์มองดูอย่างไม่เชื่อสายตา พีระมิดทรายนั้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นและสูงขึ้น บนยอดของมันมีแสงสีเขียวประหลาดส่องประกาย แสงนั้นส่องลงมาที่พื้นดิน เผยให้เห็นภาพที่ไม่น่าเชื่อ โครงกระดูกขนาดมหึมากำลังลอยขึ้นจากใต้พื้นทราย มันไม่ใช่โครงกระดูกของมนุษย์ แต่มันเป็นโครงกระดูกของสัตว์ประหลาดที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นมาก่อน มีลักษณะคล้ายงูขนาดใหญ่ แต่มีส่วนหัวที่คล้ายกับมังกร และมีกรงเล็บที่แหลมคม โครงกระดูกนั้นลอยขึ้นมาอย่างช้าๆ ราวกับว่ามันกำลังตื่นจากการหลับไหลที่ยาวนาน ทหารที่รอดชีวิตบางคนทรุดตัวลงกับพื้น พวกเขาหวีดร้องด้วยความหวาดกลัว ความกล้าหาญที่เคยมีสลายไปสิ้น ผู้พันสมศักดิ์พยายามจะหยิบปืนขึ้นมา แต่ร่างกายของเขาแข็งทื่อด้วยความกลัว เสียงกระซิบของพระภิกษุยังคงก้องอยู่ในหู อย่าไปทางนั้น เขาเข้าใจแล้ว ที่นี่ไม่ใช่แค่ทะเลทรายธรรมดา มันเป็นหลุมศพของสิ่งมีชีวิตโบราณ และพวกเขาได้ปลุกมันให้ตื่นขึ้นมาแล้ว โครงกระดูกนั้นเคลื่อนที่เข้ามาใกล้พวกเขา ดวงตาที่เคยเป็นเบ้าตาว่างเปล่า ตอนนี้มีแสงสีเขียวเรืองรอง มันจ้องมองมาที่ผู้พันสมศักดิ์ เหมือนกับว่ามันรู้ว่าใครเป็นคนปลุกมัน เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้น ไม่ใช่เสียงจากปากแต่เป็นเสียงที่มาจากภายในพื้นทรายทั้งหมด มันสะเทือนไปถึงกระดูก ผู้พันสมศักดิ์หลับตาลง เขารู้ว่าความหวังทั้งหมดได้หมดสิ้นแล้ว เขาได้นำทหารมาสู่ความตาย และในขณะที่เขาหลับตา เขาก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงขึ้น ทรายรอบตัวเขากลายเป็นคลื่นที่บ้าคลั่ง คลื่นทรายนั้นถาโถมเข้าหาเขา และทุกอย่างก็มืดลง ไม่มีความรู้สึกใดๆอีกต่อไป ความมืดมิดกลืนกินทุกสิ่ง ผู้พันสมศักดิ์ไม่รู้ว่าเขาตายไปแล้วหรือไม่ แต่เขารับรู้ได้ถึงความว่างเปล่าที่ไร้ขอบเขต แล้วจู่ๆก็มีแสงสว่างเล็กๆปรากฏขึ้น มันเป็นแสงสีเขียวเรืองรอง เหมือนแสงจากดวงตาของโครงกระดูกยักษ์ย้าย แสงนั้นค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น เผยให้เห็นภาพที่ไม่น่าเชื่อ ผู้พันสมศักดิ์ไม่ได้อยู่ที่ทะเลทรายโคราชอีกต่อไป แต่เขาลอยอยู่กลางอากาศ เบื้องล่างของเขาคือดินแดนที่ไม่คุ้นเคย เป็นโลกที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังของเมืองโบราณ อาคารสูงเสียดฟ้าที่พังทลายลง ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และมอสสีดำ อากาศเย็นเยียบและเต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้นของความตาย เหนือขึ้นไปมีดวงจันทร์สีเลือดส่องแสงสลัวสลัว และบนยอดของซากปรักหักพังที่สูงที่สุด เขาก็เห็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว มันคือโครงกระดูกยักษ์ย้าย แต่ตอนนี้มันมีเนื้อหนัง ผิวของมันเป็นสีดำสนิท มีเกล็ดแข็งคล้ายหินปกคลุม ดวงตาของมันเรืองแสงสีเขียวเข้ม มันกำลังนอนขดตัวอยู่บนยอดอาคาร ราวกับเทพเจ้าแห่งความตายที่กำลังหลับไหล ทันใดนั้นเสียงกระซิบก็ดังขึ้นในหัวของผู้พันสมศักดิ์ เป็นเสียงของพระภิกษุรูปนั้น เจ้าได้เห็นแล้วความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนทราย ผู้พันสมศักดิ์พยายามจะพูดแต่ไม่มีเสียงออกมา สิ่งที่เราเรียกว่าทะเลทราย เสียงนั้นกล่าวต่อ มันคือหลุมศพของสิ่งมีชีวิตโบราณ พวกมันคือผู้พิทักษ์ของโลกนี้ แต่ในอดีตนานมาแล้ว มีบางสิ่งที่เลวร้ายกว่านี้เกิดขึ้น บางสิ่งที่ทำให้พวกมันต้องหลับไหลไปชั่วกาลนาน ภาพในหัวของผู้พันสมศักดิ์เริ่มเปลี่ยนไป เขาเห็นสงครามที่ยิ่งใหญ่ สงครามที่มนุษย์ต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ท้องฟ้าถูกฉีกออก พื้นดินระเบิด สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมากำลังต่อสู้กัน และในที่สุด พวกเขาก็แพ้ เขาเห็นพระภิกษุรูปนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้พระรูปนั้นมีอายุนับพันปี ท่านกำลังสร้างศาลพระภูมิเล็กๆ ตรงกลางทะเลทราย ศาลนั้นคือผนึก เป็นประตูที่ขังพวกมันไว้ แต่พวกเจ้าได้ทำลายมันแล้ว ความรู้สึกผิดกลับมาอีกครั้ง ผู้พันสมศักดิ์รู้สึกเหมือนหัวใจกำลังจะแตกสลาย เขาเป็นคนปลดปล่อยความหายนะให้แก่โลก เจ้าต้องหาทางแก้ไข เสียงของพระภิกษุกล่าวด้วยความเศร้า ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ก่อนที่พวกมันจะตื่นขึ้นมาอย่างเต็มที่ แล้วภาพก็ดับลงอีกครั้ง ผู้พันสมศักดิ์ตื่นขึ้นมา เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล ร่างกายของเขารู้สึกเหมือนถูกบดขยี้ มีผ้าพันแผลอยู่ทั่วตัว พยาบาลสาวคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอมองมาที่เขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร ผู้พันสมศักดิ์ เธอพูดเบาๆ คุณเป็นคนเดียวที่รอดชีวิต ผู้พันสมศักดิ์พยายามจะลุกขึ้นนั่ง แต่ร่างกายของเขาไม่เชื่อฟัง คนอื่นๆ พวกเขา ไม่มีใครรอดเลยค่ะ พยาบาลพูดเสียงสั่นเครือ ทางการบอกว่าเกิดอุบัติเหตุจากการฝึกซ้อม แต่เราทุกคนรู้ว่ามันไม่ใช่ ทรายกลืนกินทุกอย่างไปในพริบตา ผู้พันสมศักดิ์มองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าเป็นสีครามสดใส ไม่มีร่องรอยของพายุทรายหรือโครงกระดูกยักย้าย แต่เขารู้ว่ามันยังมีอยู่ มันแค่กำลังซ่อนตัว รอเวลาที่เหมาะสมที่จะตื่นขึ้นมา เขาต้องหาทางหยุดยั้งมัน เขาต้องกลับไปที่ทะเลทรายโคราช และผนึกมันอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาต้องไปคนเดียว เขาจะไม่มีกองทัพอยู่ข้างกาย มีเพียงความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวและคำกระซิบของพระภิกษุที่คอยนำทางเขา เขานอนลงบนเตียง มองเพดานสีขาวโพลน ชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปตลอดกาล และอนาคตของโลกก็ขึ้นอยู่กับเขาแล้ว เมื่อออกจากโรงพยาบาลผู้พันสมศักดิ์ก็ไม่ได้กลับบ้าน เขาตรงไปที่ห้องสมุดแห่งชาติทันที เขารู้ดีว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือความฝัน แต่เป็นเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้ในประวัติศาสตร์ เขาใช้เวลาหลายวันหลายคืนค้นคว้าหนังสือโบราณ ตำราศาสนาและบันทึกของนักเดินทางในอดีต ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับโคราชและดินแดนในแถบนั้น ความจริงก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นทีละน้อย เขาพบตำนานของพญานาคผู้หลับไหล สัตว์ร้ายที่ถูกจองจำไว้ใต้ผืนดินด้วยเวทมนต์โบราณ ตำนานเล่าว่ามันเป็นผู้ปกป้องโลกจากภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่กว่า แต่เมื่อภัยนั้นพ่ายแพ้ พวกมันก็กลายเป็นภัยเสียเอง เหล่าผู้ปกป้องจึงต้องจองจำมันไว้ ผู้พันสมศักดิ์ค้นพบข้อมูลเกี่ยวกับผู้พิทักษ์ กลุ่มนักรบและนักบวชที่อุทิศชีวิตเพื่อปกป้องผนึก พวกเขาได้สร้างศาลพระภูมิขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของผนึก เพื่อเตือนใจคนรุ่นหลังไม่ให้ลืมความสำคัญของมัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ตำนานก็กลายเป็นเพียงนิทาน ผู้คนลืมเลือนไปว่าศาลพระภูมิที่พวกเขาเคารพ มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่คิด และผู้พันสมศักดิ์ก็คือคนสุดท้ายที่ทำลายมันโดยไม่ได้ตั้งใจ ในที่สุดเขาก็พบเบาะแสที่สำคัญที่สุด มีภาพวาดโบราณที่แสดงให้เห็นถึงพิธีกรรมที่จะผนึกพญานาคอีกครั้ง พิธีกรรมนั้นต้องการสัญลักษณ์ทั้งสี่ ที่กระจายอยู่ทั่วภาคอีสาน และต้องทำในคืนที่มีพระจันทร์สีเลือดเหมือนที่เขาเห็นในนิมิต เขาไม่มีเวลาจะหยุดพัก เขาเริ่มออกเดินทางทันที สัญลักษณ์แรกอยู่ที่ปราสาทหินพิมาย เป็นแก้วผลึกที่สลักรูปพญานาค ผู้พันสมศักดิ์ใช้เวลาสามวันสามคืนในการหาทางเข้าไปในปราสาทที่ปิดตาย เขาต้องหลบหลีกกับดักโบราณและภูตผีที่คอยเฝ้าสมบัติ ในที่สุดเขาก็ได้แก้วผลึกนั้นมา แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส สัญลักษณ์ที่สองอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย เป็นคัมภีร์ที่เขียนด้วยภาษาโบราณ ผู้พันสมศักดิ์ต้องปีนป่ายหน้าผาที่สูงชัน และต่อสู้กับงูพิษที่เฝ้าคัมภีร์ เขาแทบเอาชีวิตไม่รอด แต่เขาก็ได้คัมภีร์มาในที่สุด สัญลักษณ์ที่สามอยู่ที่ภูเขาแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ เป็นดาบที่ถูกสร้างขึ้นจากเหล็กไหล ผู้พันสมศักดิ์ต้องปีนขึ้นไปบนยอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา และเผชิญหน้ากับพายุฝนที่โหมกระหน่ำ เขาใช้เวลาหลายวันในการค้นหา จนในที่สุดเขาก็พบดาบนั้นซ่อนอยู่ในถ้ำเล็กๆ สัญลักษณ์สุดท้ายหายากที่สุด มันคือศิลาจารึกที่บอกถึงบทสวดที่จะผนึกพญานาค แต่ศิลาจารึกนี้ไม่ได้อยู่ในที่แห่งใดในประเทศไทย มันอยู่ที่ประเทศลาว เขาข้ามชายแดนอย่างผิดกฎหมาย เพื่อเข้าไปยังวัดโบราณที่ตั้งอยู่บนภูเขา ที่นั่นเขาได้พบกับพระสงฆ์รูปหนึ่ง เป็นพระสงฆ์ที่มีอายุมาก และเป็นผู้สืบทอดสุดท้ายของเหล่าผู้พิทักษ์ พระสงฆ์มองมาที่ผู้พันสมศักดิ์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา ในที่สุดเจ้าก็มาถึง ท่านกล่าว ข้ากำลังรอเจ้าอยู่ ท่านได้มอบศิลาจารึกให้แก่ผู้พันสมศักดิ์ และสอนบทสวดให้แก่เขา เมื่อผู้พันสมศักดิ์ได้เรียนรู้บทสวดทั้งหมด พระสงฆ์ก็ยิ้มอย่างอ่อนโยน จงรีบไปเถิด ท่านกล่าว คืนนี้คือคืนที่มีพระจันทร์สีเลือด ผู้พันสมศักดิ์กราบลาพระสงฆ์ และรีบเดินทางกลับโคราช เขาขับรถตลอดคืน ความเหนื่อยล้าเข้าเกาะกุม แต่จิตใจของเขามีแต่ความมุ่งมั่น เมื่อเขามาถึงทะเลทรายโคราช เขาพบว่าทรายได้ก่อตัวเป็นพีระมิดขนาดมหึมาแล้ว โครงกระดูกยักษ์ย้ายกำลังค่อยๆเติบโตขึ้น เนื้อหนังสีดำสนิทเริ่มปกคลุมโครงกระดูก และในที่สุด ดวงตาของมันก็เปิดออก แสงสีเขียวเรืองรองส่องไปทั่วบริเวณ ผู้พันสมศักดิ์ยืนอยู่เพียงลำพัง เขาไม่มีรถถัง ไม่มีทหาร มีเพียงสี่สัญลักษณ์และบทสวดที่เขาต้องจำให้ได้ เขามองไปยังท้องฟ้า ดวงจันทร์กำลังเปลี่ยนเป็นสีเลือด มันถึงเวลาแล้ว เขาหยิบแก้วผลึกขึ้นมา และเริ่มร่ายบทสวด พลังงานจากแก้วผลึกพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า รวมตัวกันเป็นลำแสงสีฟ้าที่เจิดจ้า มันพันรอบตัวพญานาคที่กำลังจะตื่นขึ้นมา ผู้พันสมศักดิ์เริ่มท่องบทสวด ทุกคำที่เปล่งออกมามีความหมาย เป็นคำที่เรียกพลังจากอดีต เป็นคำที่ปลดปล่อยวิญญาณของผู้พิทักษ์รุ่นก่อนให้มาร่วมผนึก ดาบเหล็กไหลในมือเขากลายเป็นประกายสีแดง ความร้อนระอุแผ่ออกมา มันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ พลังงานที่จะต่อต้านความชั่วร้ายของพญานาค ศิลาจารึกเรืองแสงสีทอง ตัวอักษรบนนั้นลอยขึ้นมากลางอากาศ รวมตัวกันเป็นอักขรศักดิ์ที่ล้อมรอบบริเวณ พญานาคคำรามด้วยความเจ็บปวด มันรู้ว่าสิ่งที่ผู้พันสมศักดิ์กำลังทำคืออะไร มันพยายามจะทำลายผนึก แต่ไม่ทันแล้ว ผนึกนั้นแข็งแกร่งเกินไป แสงสีเขียวจากดวงตาของมันเริ่มหรี่ลง เนื้อหนังสีดำสนิทเริ่มแตกร้าว เผยให้เห็นโครงกระดูกที่อยู่ข้างใน เสียงของพระภิกษุดังก้องในหัวของผู้พันสมศักดิ์ จงส่งมันกลับสู่ความสงบเถิด ผู้พันสมศักดิ์ยกดาบขึ้นเหนือศีรษะ เขารวมพลังทั้งหมดที่มี และฟันดาบลงไปที่พื้นดินเบื้องหน้า ดาบนั้นปักลงในใจกลางพีระมิดทราย แสงสีแดงเจิดจ้าพุ่งออกมาจากจุดที่ดาบปักลงไป มันวิ่งไปตามรอยแตกของพีระมิด แล้วทุกอย่างก็ระเบิดออก ไม่ใช่การระเบิดที่ทำลายล้าง แต่เป็นการระเบิดของพลังงานบริสุทธิ์ แสงสีฟ้าสีทองและสีแดงผสมกัน สร้างเป็นวงกลมขนาดใหญ่ที่พันรอบตัวพญานาค ในที่สุด พญานาคก็สลายไป ไม่ใช่การตายแต่เป็นการหลับไหล มันกลายเป็นผงทรายสีทองที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วฝนก็ตกลงมา เป็นฝนที่แปลกประหลาด ฝนที่ประกอบไปด้วยทรายสีทอง ทรายนั้นเมื่อตกลงสู่พื้นดินก็กลายเป็นต้นไม้เขียวชอุ่ม ทะเลทรายโคราชที่เคยแห้งแล้ง กลายเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ผู้พันสมศักดิ์ยืนอยู่ท่ามกลางต้นไม้ที่กำลังเติบโต เขามองไปยังท้องฟ้าที่พระจันทร์สีเลือดเริ่มกลับเป็นสีปกติ ภารกิจของเขาสำเร็จแล้ว แต่เขาก็รู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้น เขาคือผู้พิทักษ์คนใหม่ ผู้พิทักษ์ที่จะต้องปกป้องโลกใบนี้จากความชั่วร้ายที่อาจจะกลับมาอีกครั้ง ในเช้าวันรุ่งขึ้น ทีมกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาพบผู้พันสมศักดิ์นอนหมดสติอยู่ท่ามกลางป่าที่อุดมสมบูรณ์ เขารอดชีวิต และไม่มีใครเชื่อเรื่องราวที่เขาเล่า เรื่องของพญานาคใต้ผืนทราย เรื่องของพระภิกษุผู้ลึกลับ พวกเขาคิดว่าผู้พันสมศักดิ์เป็นเพียงผู้รอดชีวิตที่ได้รับผลกระทบทางจิตใจ ผู้พันสมศักดิ์ไม่ได้พยายามจะอธิบายอีก เขาเก็บเรื่องราวทั้งหมดไว้ในใจ และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อปกป้องโลกในฐานะผู้พิทักษ์ที่ไม่มีใครรู้จัก เขาไม่ได้กลับไปเป็นทหารอีก แต่เขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เขาเดินทางไปทั่วป่าในประเทศไทย คอยดูแลและปกป้องธรรมชาติ เขาได้กลายเป็นตำนานในหมู่ชาวบ้านในแถบนั้น ตำนานของผู้พิทักษ์ไร้ชื่อ ผู้ชายที่สามารถพูดคุยกับต้นไม้ได้ ผู้ชายที่สามารถควบคุมสายลมได้ ผู้ชายที่คอยปกป้องพวกเขาจากสิ่งชั่วร้ายที่มองไม่เห็น และในที่สุด ผู้พันสมศักดิ์ก็จากไปอย่างสงบ แต่เรื่องราวของเขายังคงอยู่ และทุกครั้งที่มีคนถามถึงป่าโคราช ชาวบ้านก็จะเล่าเรื่องราวของทะเลทรายที่กลายเป็นป่า และพวกเขาจะยิ้มอย่างมีความสุข เพราะพวกเขารู้ว่าผู้พิทักษ์ของพวกเขายังคงอยู่ คอยปกป้องพวกเขา ตลอดไป